เหี้ยเว้ย
นั่นเนี่ย
ว่าแหวพัดลมมาคือบอกพัดลมมา ไอ้ฟังคือไม่บอกเกลือเดียว แตกสวยเพื่อนหนึ่งเม็ดเลย
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เนี่ยหน่อยเพื่อนเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ใครใคร
สวยเพื่อนเม็ดเดียวเม็ดเดียวเพื่อน ได้แน่เม็ดเดียว สวยเพื่อนเฮียของกูนะแค่นี้ ไปดูคุกกี้รอ ได้ละได้ละแถวเนี้ยถ้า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 ไล่เป็นนะแกถ้าถ้าเป็นกูร่างทองอ่ะ เฮ้ยเอ้าคาโซน
ดีกว่าไม่ได้
อะไรนะ
ไหนใครยังแยกไม่ออกระหว่างลิเกกับฮิปฮอป ในตลาดก็มีแต่กิ๊กก๊อก All the haters try to take my spot Every motherfucking time every song I drop then flip it Bad communication two way แล้วก็คอยยกหางกันเองให้พวกคนดูเปต่อให้ไซมึง L L ซะยิ่งกว่าครูเจฟังมึง
มา เฮียมึงปลดล็อกได้ละอันหนึ่ง
ชื่อวินวะ
พร่ำมานา fuck you whatever you say พวกมึงหัดมีสมั่งเหออีโก้เอาแต่นั้นพวกคนกระจอกให้กลายเป็นฮีโร่กระเทาะเปลือกแม่งเหมือนอีโต้ทำไมพ่อแม่รวยก็ปะเลาะแล้วสึกไปบอกว่ามาจาก zero คราวที่แล้วกูก็บอกเอาไว้อยู่ทนโทษเศษเลือดมันยังแดงแห้งอยู่บนโลกแฟนคลับมึงคงเป็นพวกเดียวกันกับเสียโป้นั่นไม่เฮียแต่ว่าระดับสมองมีค่าเฉลี่ยโง่ตั้งธงไว้ซะสูงอย่างกับผาเกลียดสันดานคนแต่เข้าสังคมนี่แหละหนาดิ้นรนอยากจะบินให้สูงสักนักษาพอ
ไม่เดียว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 สวย
สวยยิงเม็ดเดียวเข้าโซนที่นั่นนี่เหี้ยควาย
มีเงินก็เลอะเทอะธรรมาจัดยกถา เอ็ม ซี โมเลกุลในวิทยาศาสตร์เลิกนมหัวฝามันยังคาปากเข้าใจโลกเข้าใจเรื่องมลพิษในอากาศเจอกันชาติเดียวทั้งชีวิตกลัวลาขาดเอื้อนเอื้อนแต่พอรับแล้วมึงไหลหลักมันไม้ซีกลอกลายมาจากไม้สักทำเอาคนฟังแล้วเพื่อนเพื่อนเขาต้องใส่จัดนี่ขนาดไม่ใช้คมนะกูแค่ใช้ฝักก่อนจะแพร่ไปเรียนหนังสือมาให้จบแกล้งทำเป็นบ้าไหนยื่นหน้ามาให้ตบแรปเปอร์มีกี่ชื่อไหนมึงไปเรียงมาให้หมดตอนเขาโหวตสุดยอด
ไม่มีกิฟเลยเหี้ยถามนี่เอาโปรป่ะ เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวสวยเห็นปะมีกูถ้ากัดได้ ของอะไรเหี้ยเอ้ยมันขายของว่าไอ้เดียว มันขายของว่าไอ้ที่นี่มันขาย เฮ้ยสวยเพื่อน
เอ็ม ซี ไม่เห็นมีชื่อกูให้กด
ไม่ใช่แล้วมันจะแข็งไว้ทำเหี้ยอะไรว่าตามได้
Fuck with everybody and I fuck fuck
โอ
Why you rap so funny yeah yo fuck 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 that red Ferrari yeah yo fuck fuck
้
ไอ้เหี้ยมันทำแบบนี้เลย
fuck fuck I wanna fuck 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 with
มันแตกกู ได้
ใช่เหรอ
everybody and I fuck
สวยพี่ชาย
fuck
สวยดิเหี้ยไล่ หนีก็ไม่ได้ด้วย
fuck your power and money yeah yo fuck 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 that fake no classy yeah yo fuck
มันมีของอยู่
fuck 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 uh ถ้าเกิดจะบี้กูจะบี้มึงให้มวยตัวตัวยังไงก็ได้แล้วกูจะเล่นแม่งให้ย้วยนึกภาพมึงไปเรียกพ่อมึงให้ช่วยถ้าไม่รวยยศใหญ่กูเล่น
ได้ได้เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยสวย
กว่าพี่
พ่อมึงให้ด้วยหันไปดูเลือดกูไหลอยู่เต็มทางแดงเถือกแล้วก็เหือดที่อยู่เป็นลางไม่ต้องอาร์ตไม่ต้องแอ
เบื่อมึงเหี้ย
ตีไม่โดน
คทำมาเป็นกลางจบเพลง
นั่งยิงตอนเนี้ยคือ
ตีไม่โดน
ก้มลงไปกราบกูไปเป็นจางวันๆเอาแต่ร่ำเอาแต่รวยตัวจริงอย่างกับเฮงอย่างกับซวยรำคาญพวกเอ็ม
ได้เลยเพื่อน นั่งยิงสุดไอเกมครับแบบคนเดียว
ซี ดีแต่อวยผลประโยชน์ไม่มีให้มึงมีแต่ควยหุบปากไปให้หมดเอาตีนเข้าไปอุด
นั่ง ตอนนั่งยิงน่ะเห็นปะเห็นปะ ไอ้เพื่อนไม่ทันแล้วเฮ้ยแมน
ปากกาเอาไปจดแล้วไปเขียนในสมุดว่าฟ้ามันยังกว้างมันยังห่างอย่ามากลางกับรามถ้าประบุตร
กูเกมเอง
I know that everybody wanna be on top with that at my level I know you wanna make it pop I wonder who's your model ลองดูดิ
กูเกมเอง สวยนิด เดียว ปัญญาระวัง
มองรอบๆต่อหน้ายิ้มรับหลังถ้าไม่ชอบที่มึงรู้ยังไม่คุมยังไม่ครอบเห็นซีบนบ่าและยังไม่น้อมยังไม่นอบโชว์ฟอร์มกันไปเหอะโชว์ฟอร์มกันไปเหอะ
ได้ได้โอ้โหสวยเพื่อนสวยทำแตกได้อยู่
โชว์ฟอร์มกันไปเหอะใส่หน้ากากออมชอมกันไปเหอะสร้างภาพปองดองเชิญพวกมึงเล่นละครกันไปเหอะแล้วต่อให้อินหรือพรมด่าหรือชมสันดานหลานนั่นมันหมาหรือคนเลิกเถียงโลกมันแบนหรือกลมเอาสมองมึงใส่น้ำไม่รู้ว่าลอยหรือจม
ตีก็ไม่ตก
I wanna
มึงไม่มึงกำมือเพื่อนกำมือขวาอ้าว
fuck fuck With everybody and I fuck,
เฮียกูยืนตรงไปบอก
fuck. Why you rap so funny,
คมจังอะ
fuck, fuck, fuck that red Ferrari, yeah, yo, fuck,
แล้วมันเอาพันมาแตกกูอะ
fuck, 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 I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck,
เฮ้ย สวยเพื่อนไอ้เหี้ย
fuck, fuck your parent money, yeah, yo, fuck,
มันจะเป็นรอนะถ้ามึงยังเล่นอย่าง
fuck,
เงี้ย
fuck that fake no classy, yeah, yo, fuck, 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 yeah. ให้กูเป็นเหมือนก้าวบัญญัติสองเท้าจะได้ก้าวถนัด
ได้เพื่อนได้
ลิ้นแฉกไม่ต้องไขว้สลับฟังรามกูก็รู้ไม่เห็นต้องไล่
ได้แน่ได้แน่นิดเดียว
มันเล่นมันมาเล่นกับผมทำไม
ประวัติ จ้องมองกันแต่พันธบัตรอวยกันเองแล้วบอกว่าปลายจะหวักอยากมีเสียมึงก็ดูในสักไม่ใช่เพราะได้ครบแล้วเอาแต่จมในปลักสมองฝึกแล้วก็ใช้ใจปรืออยากเกิดแต่ไม่มีสายสะดือกูรบไม่ใช่เพื่อให้ใครลือบอกและอย่าทำเป็นเก่งถ้าไม่มีไพ่ในมือทำตามกันไปไม่ต้องเคร่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเกือบแตก
แบบตังค์เป็นล้านแล้วอ่ะ
พวกเศษเงินกระจอกไม่ต้องเส้นฮิปฮอปกูน้ำมันไม่ต้องเต้นส่วนที่เหลือมึงไม่ต้องเร่งเพราะฮิปฮอปไทยมืออาชีพเท่ากับ
ขายอย่างเดียวอ่ะ เวอร์
ไงเฮีย
ศูนย์มึงมันมีค่าแค่กับฝูงอวยกันในกลุ่มที่มึงสิงแล้วก็สูงโยนข้าวเหนียวให้ไปอย่าเพิ่งหิวแล้วก็หุงใน
เฮียตัวคมไหมเนี่ย
fuck all y'all กูก็บอกมึงไปหมด ใครเป็นปาหีหรือกบฏทำตัวเฮี้ยวแล้วก็เสี่ยวเป็นขนบถอดกางเกงโชว์กระเจียวถ้าเป็นเฟี้ยวเป็นตลกเย็ดแม่โททุยลูกกุยลูกอีดอกทำเป็นมาเก่าถ้าเป็นเก่า
รอย้อยหัวกูอย่างเดียวเลย
รวมสี่สิบเอิม
ในระบอบคิดจะเสี่ยวมึงก็เสี่ยวให้ตลอดทำเป็นเท่มันไม่ทันควรจะจำไปประกอบเปรียบกูเป็นต้นไม่ใช่ติ่งแผ่และเป็นก้านแล้วก็กิ่งทำเป็นรู้สรรพสิ่งทั้งที่แสงในตัวมึงยังน้อยร้อยทั้งร้อยเป็นได้แค่ห้อยแล้วก็หิ่งโถทุย
เออโอเคเคกูก็จะไปเหมือนกัน จะรีบตายไปไหนวะ
นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตหล่นจากที่สูงไปที่ต่ำใครจะคิดเจอเรื่องเฮี้ยๆกู skip มีทั้งสว่างมีทั้งรีและก็ริบ ผ่านมาทั้งเป็นและก็ตายทางอันตรายกูไม่สนสักนิด
เฮียจะรีบไปไหน
เพลงนี้มาไว้ในสหายที่มันกระจายห่างกันไปคนละทิศ I don't care who win the most smoking only with the folk fuck the hater in the post Bangkok where I pin the code all night life I spend the whole put that fire in the soul I know why they in the show but please get back into the road ไม่มีตังค์แต่ยังมีเสื้อใส่กว่าจะตายยังไม่รู้เมื่อไหร่แต่ที่รู้และที่ถือเป็นเคล็ดคือไม่ทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ใครเกิดก่อนเรื่องเปลือกเรื่องไข่บุญและบาปไม่ไว้แค่เพื่อไทยพอมียศและอยากให้เชื่องใส่บอกว่าช่างหัวแม่งเหอะละครเรื่องใหม่ในสังคมกูว่าป่วยกันหนักยกคำลวงเอาไว้เป็นคำหลักใครเป็นไพ่มึงต้องโดนกำจัดแล้วก็อ้างไปเรื่อยว่าเป็นเวรกรรมสัตว์เราแค่ตายกันไปตามลำดับแล้วแต่นิยามแล้วก็คำจำกัดทั้งที่ซื่อแล้วก็ถือคำสัตย์ชีวิตห่วยชิบหายไม่รู้ว่าใคร
นี่ไงขอคืน
กำกับเออ
The way I live, the way I rap, the way I hop, the way I jam, the way I fuck, the way I dance, the way I'm balling, the way I grind, the way I rap, the way I sang, the way I rock, the way I bang, the way I plot, the way I slang, the way I hustle, the way I am, the way I
Yo ไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่งกูจะรอดหรือว่าตายแต่ที่รู้กูต้องไปกูยังเป็นกูยังมีสิ่งที่ไม่รู้และยังมีสิ่งที่กูไม่เข้าใจเรื่องมันก็คือคนข้างในห้วงชีวิตเปลี่ยนจากมิตรเป็นศัตรูไปเมื่อใดมองไปบนฟ้าและกูก็คิดเอาไว้ว่าทำมาทั้งหมดไปเพื่อใครเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็สระผมสลัดเอาคราบความผิดหวังที่สะสมไม่ต้องไปโทษใครทั้งนั้นเพราะมีแค่ฉันเพียงคนเดียวที่จะหลงเหี้ยหรือว่าหงไม่สนว่าหวานหรือว่าขมขอแค่อย่าตายบนถนนตายเพื่อคนอื่นถ้าหากมึงตายเพื่อตัวเองมึงอาจต้องตายวันละหน ปลดปล่อยตัวเองไปให้ลอยมึงอย่าจมอยู่แค่กลางๆมึงอย่าล่างมึงอย่าบนอยู่ไปพังๆมึงอย่าพลาดมึงอย่าซนแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เขาสร้างมึงอย่างทนอากาศ